นะครับ เดี๋ยวก็ฝากดูอีกครับ เฉียงไปก็ได้
เฮ้ยพี่ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้เอาละเว้ยเอาซ้ำอีกทีเนี่ย ละเอียดสวยเว้ย เอ้ยอีกที
อีกอีกอีก
ฮัลโหล คอกน้อยโคตรหลายเลยเดี๋ยวนายชายถ่ายคลิปให้นายชายอยู่ เออมันได้แล้วแหละสี่โลกว่าแล้วสัก โอ้ อ่อนเลยล่ะ อ่ะเปิดกล้องเปิดกล้องอ่ะ
น่าใช้ เสียปล่อยแล้วครับ ได้อยู่
คอกมันเดินหน้า ไล่เข้าไปนะแม่จิ๊บหนาน่ะ ใหญ่อยู่เว้ย เอาได้ ตั้งแล้ว
สวย
มานี่แหละ เอาเว้ย ดูเว้ย
อยู่
ซับอีก
หลุด
โอ้ย
เอาไหมไม่ไม่ซับ
ย้อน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 
ย้อนซับอีกซับอีก เอาอีกมันย้อนเหรอเอาอีกเอาอีก
เอาแล้วครับ
อยู่มันย้อน
หลุดไปวะ
เอา เอาวะครับ
เอ้ย
บุใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย
อุ้ย
ใหญ่เว้ย มีท่า
ตักเลยตักเลย
อุ้ย
เปิดเบรกหน่อยไหมนะ กลัวมันรุด
อุ้ย
อุ้ยใหญ่เลยใหญ่
วิ่งโคตรใหญ่เลย
กลัวรุด
เอาเลย
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
ยังหัวอยู่เขา ไอ้
สี่หกโลอ่ะ
อุ้ยโคตรใหญ่
อุ้ย
โอ้ย
เอา
อุ้ยขอบคุณครับเสีย
เอ้ ย
เอาไป
โอ้โห
มา
รอดแล้วเว้ย
ผมขอเทคหน่อยครับ
โอ้ยสุดยอด
ตัวนี้ห้าโล
ใหญ่ มาก
เอา
โอ้เสียยุบเหยื่อให้หมานเว้ย
<laughs> มันต้องใช่ที่แล้ว ถ้าใช้ไปเล่นนั่นไงลึก เอาถ่ายรูปไปแก
ครับ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ หกเจ็ดโลได้ครับ
โอ้โห
ใหญ่ตัวนี้
อยู่ไหม
สุดยอด โอ้ยรอด
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ
ปล่อยตรงคอกเลยเด้
ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยนะครับให้เขาไปเลี้ยงลูกต่อนะฮะ ไซส์นี้หายากแล้วครับทุกวันนี้ ครับประมาณ หกเจ็ด โลได้นะครับ ก็เดี๋ยวพักฟื้นครับแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะให้เขาว่ายออกไปเองนะครับ
โอ้โหแรงดีมาก
เหมือนจะแข็งแรงอยู่นะครับ อ๋อไปแล้วครับผม
เยี่ยม
สุดยอดครับ
โอเค ไปหาข้ออื่นตีก่อนยังไม่ค่ำเลยได้อีกครึ่งชั่วโมง